เหรียญ2บาทนิกเกิล ครบ100ปีกระทรวงยุติธรรม สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทุกๆท่านนะครับในซีรีส์เหรียญกษาปณ์ นิกเกิล2บาทที่ระลึกนะครับในคลิปนี้จะพูดถึง เหรียญครบ100ปีนะครับกระทรวงยุติธรรมเป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง22มิลลิเมตรนะครับ ลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์คุย Doctor of Law ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์คุยเนติบัณฑิตไทย ภายในวงขอบเหรียญ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่5ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับนี่คือลวดลายของเหรียญด้านหน้า เหรียญนี้มีการครบรอบวาระวันที่25มีนาคม 2535 วันที่ประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์คือวันที่5มีนาคม 2535 ปีพุทธศักราชเดียวกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญกษาปณ์มีจำนวนทั้งสิ้น 1,500,000 เหรียญเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกให้ชมด้านหลังของเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อพลิกชมด้านหลังของเหรียญนะครับเรามาดูลวดลายกัน กลางเหรียญมีรูปตาสัญลักษณ์ของงานฉลองครบรอบ100ปีกระทรวงยุติธรรมภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่า100ปีกระทรวงยุติธรรมวันที่25มีนาคม 2535 ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านขวามีเลขบอกราคานะครับเป็นเลข2บาทนะแล้วก็ด้านซ้ายมีคำว่าบาทนั่นเอง กระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นหนึ่งในหน่วยงานนะครับของส่วนงานราชการนะส่วนงานราชการหลักๆนะครับ ก็จะมี สำนักงานรัฐมนตรีนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกรมบังคับคดีกรมคุมประพฤติกรมราชทัณฑ์กรมสอบสวนคดีพิเศษกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนสำนักงานกิจการยุติธรรม สถาบันนิติ วิทยาศาสตร์นะครับนี่คือ เป็นส่วนราชการประมาณ10ส่วนราชการนะ แต่ในของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ ในส่วนของงานปลัดกระทรวงยุติธรรมใน พันธกิจนะครับจะกำหนดนโยบายและแผนทิศทางการพัฒนาและบูรณาการนะครับยุติธรรม 2. ให้บริการงานยุติธรรมเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรม 3. พัฒนาพฤติ นิสัยผู้กระทำผิดให้เป็นคนดีและอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติสุข 4. สนับสนุนป้องกันอาชญากรรมและปราบปรามอาชญากรรมพิเศษ 5. บูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบเพื่อให้สังคมปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับในส่วนวิสัยทัศน์ นะครับสร้างสังคมแห่งความเป็นธรรมบนรากฐานของความเท่าเทียมนะครับ ยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ ตั้งอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเลขที่ 404 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 0811740834 นะครับ ลิงก์หน่วยงานนะครับ www.moj.go.th นั่นเอง นะเผื่อใครมีเรื่องที่จะต้องไปที่สำนักงาน กระทรวงยุติธรรมนะครับสามารถไปดูได้ นะ นี่เป็นเรื่องราวโดยย่อนะครับของสำนักงานกระทรวงยุติธรรมนั่นเอง